สื่อเลี่ยนปูดบาร์เซโลนาเร่ขายคูตินโญให้ สาม ทีมดังในพรีเมียร์ลีกเลยนะ อย่างเป็นทางการ Liverpool ปล่อยเดวิสให้ทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืมตัวไปใช้งาน สื่อดังระบุการย้ายของทางโอริกี้นั้นคือกุญแจสำคัญสำหรับนำเข้าหงแข้งใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว มีรายงานในสื่ออิตาลีนะผมเปิดเผยมาว่า สาม สโมสร ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั้นได้รับการติดต่อจากเอเจนต์ส่วนตัวของเฟลิเป้ คูตินโญเกี่ยวกับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโค โดยข่าวก่อนหน้านี้ระบุถึงอนาคตอันมืดมนของดาวเตะชาวบราซิเลียน หลังจากที่โรนัลด์ คูมันนายใหญ่ของทีมอาซูรกาน่าจัดการยึดเสื้อหมายเลข สิบสี่ ของเขาให้กับทางเรมาราชหัวหอกรุ่นน้องในทีม พร้อมทั้งยังไม่ใส่ชื่อในเกมนัดเปิดสนามที่บาร์ซ่าเอาชนะเรอัลโซซิดาดไปได้ สี่ต่อสอง เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาโดยล่าสุดทางกาเซต้าสื่อดังของอิตาลีได้เปิดเผยมาว่าทางบาร์เซโลนานั้นกำลังพยายามอย่างเต็มที่ในการหาทางปล่อยคูตินโญ่คนนี้ออกจากทีมก่อนตลาดซื้อขายจะปิดทำการลง โดยพวกเขาได้สอบถามไปยังสโมสรในฟุตบอลอังกฤษอย่างทางเลสเตอร์ซิตี้ วูล์ฟแฮมป์ตัน และก็เวสต์แฮมเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับสตาร์รายนี้ผ่านการติดต่อกับทางเคียร์ชูรัสเซียน ตัวแทนของนักเตะรายนี้ แม้ว่าทาง Liverpool และก็เอเวอร์ตันนั้นจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทางคูตี้ตลอดช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แต่ทั้งสองสโมสรก็แสดงท่าทีชัดเจนแล้วว่า พวกเขาไม่ต้องการดึงแข้งรายนี้กลับสู่ถิ่นเมอร์ซี่ไซด์แต่อย่างใด ซึ่งทางคูตินโญ่ต้องย้ายออกจากทางถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวมหาศาลนะฮะถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด แต่ก็ไม่สามารถหาตำแหน่งตัวจริงกับทีมเจ้าบุญทุ่มได้ และเคยถูกปล่อยให้กับทางไบเยิร์นมิวนิกยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ และเมื่อกลับมายังสโมสรเจ้าตัวนั้นก็ต้องเผชิญหน้ากับทางปัญหาการบาดเจ็บ จนทำให้ต้องหลุดทีมของโรนัลด์ คูมันไปเมื่อช่วงปลายซีซั่นก่อนนั่นเอง เบนเดวิสปราการหลังโลกลืมของทาง Liverpool ถูกส่งตัวไปให้กับทางเชฟฟิลด์ยืมตัวใช้งานหนึ่งซีซั่นเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ยังไม่ได้ลงเล่นกับทางหงแดงแม้แต่นัดเดียวนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางเปรสตันนอร์ทเอนด์กลางซีซั่นที่แล้ว ซึ่งทาง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษประกาศยืนยันเมื่อวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาว่าได้ตกลงปล่อยตัวเบนเดวิสเซนเตอร์แบ็กเลือดผู้ดีให้กับทางเชฟฟิลด์สโมสรระดับแชมเปี้ยนชิพยืมตัวไปใช้งานเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล โดยประการหลังไว้จบปีรายนี้ย้ายทางเปรสตันนอร์ทเอนด์มาร่วมทัพหงแดงเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แต่ก็ยังไม่ได้ลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการให้กับทาง Liverpool เลยแม้แต่นัดเดียว และล่าสุดนั้นถูกสโมสรแชมป์ยุโรปหกสมัย ส่งตัวให้กับทีมดาบคู่ ภายใต้การนำทัพของกุนซือซาลาวิซ่าโยคาโนวิชยืมตัวไปใช้งานตลอดทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เป็นที่เรียบร้อย ฮันนี่เดวิสนั้นลงเล่นให้กับทาง Liverpool ในช่วงปรีซีซั่นสองนัด ซึ่งก็นะฮะรวมถึงการลงเป็นตัวสำรองในเกมที่เปิดรังแอนฟิลด์พิชิตโอซาซูน่าไป สามต่อหนึ่ง เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา The Atlantic สื่อดังเมืองผู้ดีระบุเลยว่าการย้ายทีมของดีว็อกโอริกี้จะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับการเสริมทัพของทางหงแดง ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดลงสิ้นเดือนนี้ โดย Liverpool นั้นยังมองหาตัวเลือกในเกมรุกมาเสริมทัพอยู่นะ ซึ่งอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นเหล่านั้นจะเกิดขึ้นได้ พวกเขาจะต้องขายโอริกี้หัวหอกสำรองชาวเบลเยียมออกจากทีมให้ได้ก่อน หากไม่มีการขายโอริกี้คนนี้จะถูกเก็บเอาไว้ใช้เป็นอะไร แต่หากมีการขายเกิดขึ้น เจเกนคล็อปก็พร้อมจะกระโดดเข้าไปสู่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงท้าย เพื่อจะหาแนวรุกรายใหม่เข้ามาสู่ทีมสำหรับทางโอริกี้นั้นเพิ่งจะมีข่าวล่าสุดกับทางคริสตัลพาเลซรวมไปถึงเซาแธมป์ตันเองก็สนใจดึงตัวเขาเนี่ยไปร่วมทีม หรือว่าไปแทนที่แดนนี่อิงที่ขายไปให้กับทางแอสตันวิลล่ากันอีกด้วยนะ เบนเดวิสปราการหลังของทาง Liverpool ให้สัมภาษณ์เปิดใจครั้งแรกหลังย้ายค้าแข้งมาจากทางเชฟฟิลด์ทีมที่เพิ่งตกชั้นไปอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลหลายคนวิจารณ์เสียหายมาว่าผมเนี่ยคิดผิดที่เลือกย้ายซบ Liverpool เมื่อช่วงเดือนมกราคมนะฮะแต่เมื่อวิเคราะห์จากจุดยืนของตนเองในตอนนั้นหากทีมอย่างทาง Liverpool ติดต่อเข้ามาแล้วแล้วก็ไม่มีทางปฏิเสธได้หรอกนะฉะนั้นหากมันจึงมองว่าเป็นเส้นทางการค้าแข้งที่น่าตื่นเต้นและก็ท้าทายมากกว่าโดยเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ก็ได้กล่าวผ่านเว็บดาบคู่โดยโปรเจกต์ต่างๆที่สโมสรระดับ Liverpool วางเอาไว้เพื่อไล่ล่าความสำเร็จยิ่งใหญ่มากซะจนคนนอกจินตนาการไม่ออกอย่างแน่นอนว่าจะมีรายละเอียดเข้าเข้มข้นมากแค่ไหนซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจจนกระทั่งนะฮะได้ย้ายไปเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาอยู่นั่นแหละครับ โดยทุกอย่างนะผมที่ผมได้เห็นกับตาได้สัมผัสด้วยหัวใจมาตลอดหกเดือนคือของจริงแต่ปัจจุบันผมเนี่ยอยากจะโฟกัสให้กับการเล่นฟุตบอลมากเป็นอันดับที่หนึ่งจึงตัดสินใจย้ายออกมาอยู่ทางเชฟฟิลด์ด้วยสัญญายืมตัวมันเป็นความกระหายในการลงสนามฐานะนักฟุตบอลอาชีพและหวังว่าฤดูกาลนี้ผมจะได้รับโอกาสนั้นจากผู้จัดการทีมมากเท่าที่ต้องการก่อนจะกลับไปช่วย Liverpool และล่าความสำเร็จกันต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ ลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุหงแดง Liverpool เชื่อมั่นได้เลยว่าจะจับ Mohamed Salah กองหน้าตัวเก่งต่อสัญญาใหม่ได้เร็วๆนี้ โดยซาลาห์เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวมาว่า Liverpool นั้นพยายามเจรจาเพื่อจะจับเขาต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรอยู่หลังบรรดาแข้งตัวหลักรายอื่นนั้นได้จบประกาศต่อสัญญากันไปเป็นที่เรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้ว ทั้งนี้หลังเกมที่ทาง Liverpool บุกไปเอาชนะนอริชซิตี้ไปสามต่อศูนย์โดยซาลาห์นั้นโชว์ฟอร์มยิงหนึ่งนะฮะและก็จ่ายสอง ซึ่งนั่นเอเจนต์ดาวเตะทีมชาติอียิปต์นี้ก็ได้โพสต์ข้อความปริศนาประกอบกับรูปที่ทางซาลาห์นั้นกำลังเฉลิมฉลองการทำประตูมาว่าผมหวังว่าพวกเขากำลังดูอยู่นะ เมื่อข้อความที่ส่งส่งออกไปในโลกโซเชียลสื่อและก็แฟนบอลก็ต่างคาดการณ์กันว่านี่น่าจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างที่ทางสโมสรโพสต์โดยตรงขณะที่ทั้งสองฝ่ายนั้นกำลังอยู่ในช่วงการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ต่อไปนั่นเอง เดลี่เมลได้รายงานมาว่าสโมสร Liverpool ได้บรรลุข้อตกลงต่อสัญญากับทางจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมวัยสิบเอ็ดปีออกไปอีกสามปีเป็นที่เรียบร้อยแถมยังใส่ออปชั่นที่สามารถต่อสัญญาเพิ่มเติมไปได้อีกหนึ่งปีต่อไปอีกด้วยนะโดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือมาว่า Liverpool ไม่ได้ให้ความสนใจในการต่อสัญญากับทางแฮนเดอร์สันที่หมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสอง สักเท่าไหร่นักเพราะนักเตะอายุเกิน สามสิบ ปีแล้วตามนโยบายของสโมสรนั้นจะยื่นได้แค่สัญญาระยะสั้นนะฮะให้ได้เท่านั้นจนทำให้มีข่าวลือตามมามากมายว่าเฮนโดนั้นอาจถูกหงแดงโละออกจากทีมในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามการที่ทางเจเกนคล็อปผู้จัดการทีมของทางหงแดงนั้นได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดเกี่ยวกับสัญญาของเฮนโดทำให้มีแนวโน้มมาว่ากัปตันทีมจะกลายเป็นแข้งรายล่าสุดที่ได้รับการต่อสัญญากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเขาได้บอกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะเราหาทางออกของเรื่องนี้อยู่นานแล้วและมันก็จบลงด้วยดีเราคุยกับเขาในวันพฤหัสบดีและการเจรจาก็ออกมาดูดีเลยทีเดียวหากมีการยืนยันต่อสัญญาโดยที่สโมสรเกิดขึ้นการต่อสัญญาจอร์แดนแฮนเดอร์สันในครั้งนี้ถือเป็นนักเตะรายที่ห้าต่อจากทางเฟอร์จิลฟันไดเทรนสเตอร์อาร์โนอลิสันเบเกอร์และก็ฟามินโญจูณเวลานี้ จอร์แดนแฮนเดอร์สันและก็เทียโกอัลคันตาราสองกองกลางตัวหลักของทางหงส์แดง Liverpool ได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องแบบปิดกับทางแอสตันวิลล่าไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาโดยทั้งแฮนเดอร์สันและก็เทียโก้นั้นต่างไม่มีชื่อในเกมนัดเปิดสนามที่ Liverpool เอาชนะนอริชซิตี้ไปสามต่อศูนย์เนื่องจากทั้งคู่นั้นเพิ่งจะกลับมาซ้อมร่วมกันกับทีมและก็ลงอุ่นเครื่องในเกมปรีซันกับทางโอซาซูน่าไปไม่เท่าไหร่นักซึ่งล่าสุดทาง Liverpool นั้นได้จัดเกมนะฮะอุ่นเครื่องนัดพิเศษขึ้นมาโดยเชิญแอสตันวิลล่ามาเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยเลยนะเพื่อเปิดโอกาสให้แฮนเดอร์สัน ติโก้รวมถึงนักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นในเกมกับทางนอริชซิตี้ได้มีแมตช์เรียกความฟิตเพิ่มเติมโดยแฮนโดกับทางเทียโก้นั้นลงเล่นทั้งหมด แปดสิบ นาทีด้วยกันโดยผลการแข่งขันในเกมนี้ Liverpool นั้นเป็นฝ่ายชนะไป สี่ต่อหนึ่ง จากประตูของดิว็อกโอริกี้ในโกวินเรียน เคอร์ติสโจน และก็เจ้าหนูวัยสิบหกปีอย่างทางแคทกาดอนนั่นเอง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ